แท้จริงแล้วมันคือหมอกที่กำลังบังหลุมทองคำที่ใหญ่ที่สุดในรอบหลายปีเอาไว้ และวันนี้ผมจะมาเป่าหมอกนั่นทิ้งให้คุณเห็นภาพชัดๆ คุณรู้ไหมครับว่าในขณะที่เราบ่นเรื่องเศรษฐกิจกันปากเปียกปากแฉะ พวกยักษ์ใหญ่ใน Wall Street เขากำลังทำอะไรกันอยู่ แค่ครึ่งปีแรกของปี สองพันยี่สิบห้า มีการยื่นขอเปิดกองทุน Spot Altcoin อี ที เอฟ หรือกองทุนคริปโตที่ไม่ใช่บิตคอยน์ไปกี่กองทุนรู้ไหม สามสิบเอ็ด กองทุน ย้ำอีกครั้ง สามสิบเอ็ด กองทุน นี่มันเป็นจำนวนที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ สิบ กว่าปีของบิตคอยน์เลยนะเว้ย นี่ยังไม่นับกองทุนโซลานาที่ให้ผลตอบแทนจากการ staking กองแรกในประวัติศาสตร์ ที่เปิดตัวปุ๊บเงินไหลเข้า สิบสอง ล้านเหรียญในวันเดียว หรือแม้แต่กองทุน เอ็น เอฟ ที รูปนกเพนกวินอ้วนๆ อย่าง Pudgy Penguin ก็ยังมีคนยื่นขอเปิด นี่มันหมายความว่าอะไร มันหมายความว่าเกมมันเปลี่ยนไปแล้วครับ สงครามครั้งใหม่ มันกำลังจะเริ่ม แล้วครั้งนี้คนตัวเล็กอย่างเรามีที่ยืน แต่นี่ไม่ใช่แค่เรื่องข่าว ไม่ใช่แค่ความเชื่อ วันนี้ผมมีหลักฐานเชิงเทคนิค โคตรจับต้องได้ หก ข้อ ที่จะมายืนยันว่า ฤดูปั่นเหรียญหรือ Altcoin Season ที่ทุกคนรอคอย มันไม่ได้กำลังจะมา แต่มันมาถึงแล้ว หก สัญญาณฟ้าที่บอกว่าปาร์ตี้กำลังจะเริ่ม ข้อที่ หนึ่ง ไทม์ไลน์นับถอยหลังระเบิดเวลาของ Bitcoin จำ Bitcoin Halving เมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ได้ไหมครับ ประวัติศาสตร์บอกว่า สิบห้า เดือนหลังจากเหตุการณ์นั้น คือช่วงเวลาทอง คือช่วงที่supply บิตคอยน์จะเริ่มขาดแคลนจริงจัง และราคาสินทรัพย์เสี่ยงทุกอย่างจะพุ่งทะยาน ตอนนี้เราอยู่ในช่วงเวลานั้นเป๊ะๆ มันคือนาฬิกาที่กำลังเดินไปสู่จุดระเบิด ข้อที่ สอง ก๊อกน้ำ เอ็ม สอง ที่ยังเปิดไม่สุด ไม่ต้องไปสนศัพท์เทคนิคยากๆครับ เอาเป็นว่า เอ็ม สอง คือปริมาณเงินสดทั้งหมดในระบบเศรษฐกิจ ราคาบิตคอยน์กับปริมาณเงินเนี่ยมันวิ่งตามกันเหมือนเงาตามตัวเลย แล้วตอนนี้กราฟมันฟ้องว่าเงินยังไหลเข้ามาในตลาดคริปโตได้อีกมหาศาล ก๊อกมันยังเปิดไม่สุด ปาร์ตี้ยังอีกยาว
ข้อที่ สาม สัญญาณจากหลุมศพเอาคอย มองไปที่กราฟเหรียญเล็กๆ ส่วนใหญ่สิครับ มันเหมือนเพิ่งคลานออกมาจากหลุมศพชัดๆ ราคาพวกนี้มันผ่านการล้างบางครั้งใหญ่มาแล้ว คนที่ใจไม่แข็งพอขายทิ้งไปหมดแล้ว ตอนนี้เหลือแต่คนที่เชื่อมั่นจริง ๆ มันคือสัญญาณว่าแรงขายมันหมดแล้ว เหลือแต่รอวันพุ่งเท่านั้นแหละ ข้อที่ สี่ พี่ใหญ่เสียหลัก น้องเล็กเตรียมซิ่ง นี่คือสัญญาณที่สำคัญที่สุด Bitcoin Dominance หรือสัดส่วนตลาดของ Bitcoin มันกำลังดิ่งหัวลงอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน มันหมายความว่าอะไร หมายความว่าเงินก้อนใหญ่ มันกำลังไหลออกจากพี่ใหญ่อย่าง Bitcoin ทะลักเข้าไปหาน้องๆ Altcoin ที่เสี่ยงกว่า แต่ก็ให้ผลตอบแทนโหดกว่าหลายเท่าตัว ข้อที่ ห้า เสียงกระซิบจากมวลชน ลองเปิดโซเชียลมีเดียดูสิครับ คำว่าคริปโต เหรียญมีม รวยเร็ว มันกลับมาแล้ว ความสนใจจากรายย่อยกำลัง comeback และธรรมชาติของรายย่อยคืออะไร คือการมองหาเหรียญเล็กๆ ที่จะเปลี่ยนเงินร้อยให้เป็นเงินล้าน นี่แหละคือเชื้อเพลิงชั้นดีของตลาดกระทิง ข้อที่ หก อัตราส่วนข่าวจริงต่อข่าวปั่น ตอนนี้ข่าวดีที่เป็นรูปธรรม จับต้องได้ อย่างการอนุมัติ อี ที เอฟ การออกกฎหมายสนับสนุน มันมีน้ำหนักมากกว่าข่าวปั่น ข่าวลือ หรือข่าวร้ายแบบไร้สาระ นี่คือสัญญาณเริ่มต้นของตลาดกระทิงของจริง แต่ต้องระวังให้ดี เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเริ่มเห็นข่าวไร้สาระมันๆ เช่น ดาราคนนั้นออกเหรียญหมา หรืออีลอน มัสก์ทวิตถึงเหรียญแมว แล้วราคาพุ่ง นั่นคือสัญญาณเตือนของฟองสบู่ใกล้แตก วัฏจักรแห่งความโลภและความกลัว เราจะเล่นเกมนี้ยังไง โอเค เรารู้แล้วว่าปาร์ตี้กำลังจะเริ่ม แต่เราจะเข้าไปเต้นยังไง ไม่ให้โดนเหยียบตาย เราต้องเข้าใจวัฏจักรของมันก่อน ซึ่งมันโคตรจะ predictable และขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ล้วนๆ พี่ใหญ่เปิดทาง บิตคอยจะวิ่งนำไปก่อน อาจจะมีข่าวดีเรื่องลดดอกเบี้ยมาช่วยดัน ปลาใหญ่ตามมา เหรียญรุ่นใหญ่อย่าง Ethereum Cardano X R P จะเริ่มทำผลงานแซงหน้าบิตคอยฝูงปลาซิวบุก เงินกำไรจากปลาใหญ่ จะถูกโยกไปที่เหรียญขนาดกลางและเล็ก เพื่อหาผลตอบแทนแบบ สิบ เอ็กซ์ หนึ่งร้อย เอ็กซ์ มหกรรม FOMO แห่งชาติ จุดนี้แหละคือจุดที่อันตรายที่สุด เรื่องราวของคนรวยข้ามคืนจากเหรียญแปลกๆ จะแพร่สะพัด คนที่ไม่เคยสนใจจะโดดเข้ามาแบบไม่คิดชีวิต เกิดภาวะกลัวตกรถขั้นรุนแรง จนตลาดมันรับไม่ไหว แล้วก็บุ้มบุ้มพังทลายลงมา
แล้วคนตัวเล็กอย่างเราจะทำยังไง นี่คือกลยุทธ์ส่วนตัวของผมนะ ย้ำว่าไม่ใช่คำแนะนำทางการเงิน คิดวิเคราะห์แยกแยะกันเอง หนึ่ง. ตอดกำไรจากปลาใหญ่ก่อน เข้าไปเก็บกำไรระยะสั้นๆ สัก สามถึงห้า เท่า จากเหรียญบลูชิพที่พื้นฐานแน่นๆหน่อย อย่าง เอ ดี เอ หรือ เอ็กซ์ อาร์ พี พวกนี้มันเหมือนเรือใหญ่ ถึงจะวิ่งไม่เร็ว แต่ก็ล่มยาก สอง. เอากำไรไปต่อยอด เงินที่ได้มาอย่าเอาไปซื้อของฟุ่มเฟือยนะ ให้มองว่ามันคือกระสุนฟรี เอากระสุนนั่นแหละ ไปเสี่ยงกับโปรเจกต์ขนาดเล็กและจิ๋วที่เราคัดมาอย่างดีแล้ว เจ็บมาไม่กระทบเงินต้น สาม. ตั้งเป้าขายแล้วหนี นี่คือกฎเหล็กที่สำคัญที่สุด จำไว้ว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ของโปรเจกต์คริปโต สุดท้ายมูลค่ามันจะเข้าใกล้ศูนย์ อย่ารักเหรียญ อย่าเชื่อมั่นเกินเหตุ คุณต้องมีเป้าหมายการขายที่ชัดเจนในใจ และขายมันซะ ก่อนที่คนอื่นจะเริ่มเทขาย อย่าเป็นคนสุดท้ายที่ยังกอดเหรียญไว้ตอนปาร์ตี้เลิก
บทสรุปของคนตัวเล็กที่จะไม่เล็กตลอดไป ช่วงเวลาที่เหลือของปี สองพันยี่สิบห้า คือสนามเด็กเล่นของพวกเราครับ คือช่วงเวลาที่การตื่นทองของสถาบันการเงินกำลังจะสาดเงินมหาศาลเข้ามาในตลาด ที่เต็มไปด้วยโอกาสและความเสี่ยง คนตัวใหญ่เขาอาจจะมีเงินเยอะกว่า แต่เขาก็อุ้ยอ้าย ช้า และเต็มไปด้วยกฎระเบียบ กว่าจะขออนุมัติซื้อขายได้แต่ละที ตลาดก็วิ่งไปไหนตอนไหนแล้ว แต่คนตัวเล็กอย่างเราล่ะ เรามีอาวุธที่ทรงพลังที่สุด นั่นคือ ความเร็วและความคล่องตัว เราเจ็บได้เร็วและเจ็บได้เล็ก แต่พอคนใหญ่เจ็บทีหนึ่งเขาเจ็บกันเป็นหมื่นล้าน เรามักจะมองว่าการไม่มีเงินคือจุดอ่อน แต่ในเกมนี้มันคือกรอบป้องกันชั้นดี มันคือฟิลเตอร์ที่กรองความโลภและความคิดโง่ๆของเราออกไป เหลือไว้แต่การตัดสินใจที่เฉียบคมที่สุด จำไว้นะครับ คนตัวเล็กไม่ได้แพ้เพราะไม่มีเงินหรือไม่มีเส้น แต่เราจะแพ้ก็ต่อเมื่อเรายอมแพ้ไปเองตั้งแต่ยังไม่เริ่ม เพราะเกิดมาเล็ก ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องเล็กตลอดไป จำไว้ มีแค่สมอง สองมือ ก็เริ่มต้นได้เลย